สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครู Napatsorn คลาสรูมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกของคุณครู ครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพสำหรับนักเรียนชั้นม ห้า นะคะ สำหรับรายวิชานี้หัวข้อแรกก็คืออากาศ องค์ประกอบในอากาศแล้วก็อะตอมนะคะ เรามาดูองค์ประกอบภายในอากาศกัน อ่า นักเรียนคิดว่าองค์ประกอบในอากาศมีอะไรบ้างคะ อืม ในอากาศก็จะประกอบด้วยแก๊สหลายชนิดนะคะ ที่มีสภาพเป็นทั้งธาตุเป็นทั้งสารประกอบ มีลักษณะเป็นอะตอมหรือโมเลกุลนะคะ ที่นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วในชั้นม สี่ แล้วก็องค์ประกอบทางเคมีพวกนี้จะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าเคมีนั้นจะมีคุณสมบัติยังไงนะคะ แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ มาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ องค์ประกอบในอากาศและอะตอม จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถบอกชื่อและปริมาณของแก๊สต่างๆในอากาศได้ สำหรับข้อที่สองก็คือนักเรียนสามารถระบุว่าสารเป็นธาตุหรือสารประกอบ แล้วก็อยู่ในรูปของอะตอมโมเลกุลหรือไอออน โดยดูจากสูตรเคมีได้นะคะ ก่อนอื่นมาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนนะคะ ตรวจสอบความรู้ก่อนเรียน ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกสำหรับข้อที่ถูก แล้วก็ขีดเครื่องหมายผิดสำหรับข้อที่ผิดมีจำนวนห้าข้อนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดนิดนึงนะคะ สำหรับข้อแรก อากาศเป็นสารผสมใช่ไหมคะ อ่า อย่างที่ครูบอกก่อนหน้านี้แล้ว อากาศจะประกอบด้วยแก๊สหลายชนิดมารวมกันนะคะ ดังนั้นอากาศถือว่าเป็นสารผสม สำหรับข้อที่หนึ่งก็ถูกนะคะ ข้อที่สอง ธาตุและสารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์ ถูกต้องไหมคะ สำหรับธาตุและสารประกอบจัดเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ข้อที่สาม อะตอมเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุดของสารที่อยู่ในธรรมชาติได้ใช่ไหม สำหรับอะตอม ภายในอะตอมก็จะมีอนุภาคโปรตอน นิวตรอน และก็อิเล็กตรอนนะคะ สำหรับข้อสามก็ผิดนะคะ ข้อสี่ โมเลกุลประกอบด้วย สอง อะตอมขึ้นไป อ่าสำหรับข้อนี้ถูกต้องนะคะ โมเลกุลประกอบด้วย สอง อะตอมขึ้นไปค่ะ ข้อสุดท้าย โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน เป็นองค์ประกอบภายในอะตอม ถูกต้องไหมคะ อ่าข้อนี้ก็สอดคล้องกับข้อที่สามนะคะ องค์ประกอบภายในอะตอมก็มีโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนภายในอะตอมนะคะ อ่าจากที่นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจเป็นยังไงบ้างคะ ได้ เต็มทุกคนใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาเรามาดูกันองค์ประกอบในอากาศ มีอะไรบ้างนะคะ อะไรมีปริมาณมากที่สุดในอากาศ สิ่งที่มีปริมาณมากที่สุดในอากาศก็คือแก๊สไนโตรเจนนะคะ แก๊สไนโตรเจนจะมีปริมาณถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แก๊สไนโตรเจนในธรรมชาติก็จะเป็น เอ็น ห้อยสองนะคะ ลำดับต่อมาเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สออกซิเจน ก็ มีจำนวน ยี่สิบ จุด เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แก๊สออกซิเจน ลำดับที่สามก็จะเป็น แก๊สอาร์กอนนะคะ เอ อาร์ มีประมาณ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อื่นๆอีกก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ มีปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แก๊สฮีเลียมมีปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีปริมาณที่น้อยมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบ ในอากาศ ในส่วนที่เป็นแก๊สนะคะ อ่านอกจากอากาศที่กล่าวมาแล้ว ในอากาศก็ยังมีความชื้นนะคะ ในอากาศก็ยังมีความชื้น ซึ่งก็จะประกอบด้วยไอน้ำ ในปริมาณที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ฤดูกาล หรือว่าสถานที่นะคะ เนื่องจากไอน้ำจะเป็นแก๊สที่ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตานะคะ แต่จะสามารถมองเห็นได้ในรูปอะไรคะ จะอยู่ในรูปเมฆหมอกนะคะ ซึ่งเมฆหมอกจะเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำ แล้วก็กลายเป็นละอองขนาดเล็กจำนวนมากที่ตกลงมาสู่พื้นโลกนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะเมฆหมอก มาดูแก๊สชนิดแรกกันนะคะ แก๊สไนโตรเจนนะคะ แก๊สไนโตรเจนจะมีปริมาณที่มากที่สุดในอากาศนะคะ มีอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ร้อยละเจ็ดสิบแปดนะคะ จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ คุณสมบัติของมัน เมื่อมนุษย์หายใจเข้าไปก็จะเคลื่อนที่เข้าแล้วก็เคลื่อนที่ออกจากปอด โดยที่ไม่ทำปฏิกิริยาใดๆภายในร่างกายนะคะ ตัวอย่างที่นำไปใช้ประโยชน์ของแก๊สไนโตรเจน ก็เพื่อรักษาความเย็นนะคะ ควบคุมอุณหภูมิ การนำไปทำไอศครีม หรือว่าพวกแก๊สไนโตรเจนก็จะสามารถผลิตในพืชตระกูลถั่วนะคะ พืชตระกูลถั่วโดยที่มีปมรากถั่ว สิ่งที่เกี่ยวข้องกับแก๊สไนโตรเจนก็จะเป็นวัฏจักรของไนโตรเจนนะคะ วัฏจักรของไนโตรเจน ส่วนมากแก๊สไนโตรเจนเนี่ย เอ็น ทู เนี่ยค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในสัตว์หรือว่ามนุษย์ได้โดยตรง แต่จะต้องแปรรูปก่อนนะคะ จะต้องดูดซึมผ่านรากโดยแปรรูปเป็นแอมโมเนียเป็นไนเตรตก่อนนะคะ แล้วพืชก็จะนำเอา พืชก็จะนำเอาสารประกอบของไนโตรเจนพวกนั้นนะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะครูก็จะมีคลิปวิดีโอสำหรับสำหรับไนโตรเจนแก๊สนะคะไนโตรเจนแก๊ส ไนโตรเจน cycle
Yeah.
สำหรับ ไนโตรเจนในอากาศนะคะ พืชก็จะนำไปใช้ โดยที่ไนโตรเจนจะต้องผ่าน ไปในปมรากถั่ว แล้วก็จะมีแบคทีเรียนะคะ ไรโซเบียมที่ช่วยแปลงแก๊สไนโตรเจนให้ไปเป็นพวกไนเตรต แล้วสามารถที่จะดูดซึมเข้าภายในรากของพืชได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ทำให้นักเรียนเข้าใจขึ้นนะคะ โดยมี ไรโซเบียมนะคะ โดยมี แบคทีเรียไรโซเบียม ที่จะเปลี่ยน แอมโมเนีย เปลี่ยนให้เป็นแอมโมเนียนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนเตรต ผ่านเข้าไปยัง รากพืชนะคะ เสร็จแล้ว พืชก็นำแอมโมเนียพวกนี้ไปสร้างโปรตีนนะคะ สามารถไปสร้างโปรตีนในพืช เมื่อ สัตว์หรือว่ามนุษย์มากินพืช ก็จะได้โปรตีนจากพืชนี้นะคะ อ่ะ เวลาผ่านไปก็จะมีการขับถ่ายหรือว่าใบไม้แห้งออกมา ไนโตรเจนก็จะ สลายออกมาด้วยในรูปของแอมโมเนียนะคะกลับสู่วัฏจักรของไนโตรเจนต่อไป อันนี้ก็ จะเป็นวัฏจักรของไนโตรเจนนะคะ อ่ะซึ่งคุณครูก็สรุปให้ใน ภาพนี้นะคะ ในธรรมชาติ ไนโตรเจนในธรรมชาติไม่สามารถนำไปใช้โดยตรงนะคะก็จะต้องผ่าน พวกพืชตระกูลถั่ว เข้าไปยังราก พืชก็มีการเอาไปสร้างโปรตีน มนุษย์และสัตว์รับประทานโปรตีนได้โปรตีนจากพืชแล้วก็ขับถ่ายออกมา หรือว่าเป็นพวก ใบไม้แห้งต่างๆ พวกนี้ก็กลับมาสู่สิ่งแวดล้อมกลับมาสู่กระบวนการเดิมเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็น วัฏจักรของไนโตรเจนนะคะ ถัดมาเกี่ยวกับแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ คนเราก็คือเกี่ยวกับกระบวนการหายใจของพืชและสัตว์นะคะ แก๊สออกซิเจน นอกจาก ขั้นตอนกระบวนการหายใจแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับ การเผาไหม้นะคะแล้วก็การเกิดสนิม สำหรับ แก๊สออกซิเจนนะคะ ปฏิกิริยาการ เผาไหม้ แก๊สออกซิเจนใช้ในการ เผาไหม้ ครูจะเขียนสมการเคมีแก๊ส ออกซิเจนนะคะในการ เผาไหม้ปฏิกิริยาการเผาไหม้ ตัวอย่างเช่น พวกแก๊สหุงต้มนะคะโพรเพนบิวเทน มาดูปฏิกิริยาการเผาไหม้ อ่าครูยกตัวอย่างโพรเพนนะคะ ยกตัวอย่างโพรเพน สมการเคมี ซี สาม เอช แปด ในรูปของแก๊สนะคะโพรเพน รวมตัวกันกับ แก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สออกซิเจน ได้อะไรจะได้ คาร์บอนไดออกไซด์กับ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในสภาวะ แก๊ส บวกกับน้ำ แล้วก็ จะได้พลังงานออกมานะคะพลังงาน พลังงาน อ่าต่อไปการเกิดสนิมเหล็กนะคะ เกิดสนิมเหล็ก ก็เกิดจากการทำปฏิกิริยา ระหว่างน้ำกับออกซิเจนนะคะโลหะทำปฏิกิริยากับน้ำและก็ออกซิเจน สมการเคมี เกิดอะไรนะคะ ก็จะเป็น อ่า ครูก็จะพยายาม เขียนให้ชัดเจน อ่า อันนี้เป็นสมการของสนิมเหล็กนะคะ หรือว่าเราจะเรียกสนิมเหล็กก็คือ ไฮเดรตเฟอริกออกไซด์นะคะ สมการการเกิดสนิม การเผาไหม้แล้วก็การเกิดสนิม ถัดไปสำหรับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ใช้ประโยชน์ก็คือ การสังเคราะห์แสงของพืช พืชจะใช้น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ในการสังเคราะห์แสงนะคะ โดยที่ จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือคลอโรฟิลล์แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วได้อะไรออกมา ก็จะได้น้ำตาลกลูโคสแล้วก็แก๊สออกซิเจนออกมา แล้วก็จะได้น้ำออกมาในบางส่วนนะคะ เรามาดู สมการ โฟโตซินเทซิสนะคะ หรือว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็เริ่มจาก คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ รวมกับน้ำ โดยที่มี สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ คลอโรฟิลล์นะคะ คลอโรฟิลล์ แล้วก็ ดวงอาทิตย์ จะได้น้ำนะคะ จะได้น้ำ ออกซิเจนบวกน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับ น้ำนะคะ โดยที่มีคลอโรฟิลล์แล้วก็ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เกิดกลูโคส น้ำตาลกลูโคส แล้วก็ออกซิเจน แล้วก็น้ำนะคะ อ่าต่อมา เรามาดูการหมุนเวียนแก๊สออกซิเจนและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ลำดับแรกที่ครูเขียนการสังเคราะห์ด้วยแสงสมการการสังเคราะห์ให้แสงให้ดูเมื่อกี้นะคะ พืชจะนำแก๊ส พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เสร็จแล้วพืชจะให้น้ำตาล แล้วก็แก๊สออกซิเจนออกมา สิ่งมีชีวิตก็ใช้น้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะคะ สิ่งมีชีวิตก็ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำออกมา กลับไปยังพืชเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นลักษณะวัฏจักรการหมุนเวียนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแก๊สชนิดต่อมาแก๊สอาร์กอนนะคะ แก๊สอาร์กอนจะมีปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดเก้า คำว่าอาร์กอนในภาษากรีกก็หมายความว่าขี้เกียจหรือว่าเฉื่อยชานะคะ สอดคล้องกับความไม่ว่องไวในการทำปฏิกิริยาเคมีของแก๊สนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแก๊สฮีเลียมนะคะ แก๊สฮีเลียมเอามาใช้ในบรรจุบรรจุในลูกโป่งนะคะ แก๊สที่บรรจุจะมีอยู่สองชนิดก็คือฮีเลียมและก็ไฮโดรเจน ฮีเลียมจะเป็นแก๊สเฉื่อย ไฮโดรเจนก็คือจะมีความว่องไวในการทำปฏิกิริยานะคะ ความว่องไวไวไฟนะคะทำปฏิกิริยาไฟได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นส่วนมากเขาจะใช้แก๊สฮีเลียมนะคะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ ในส่วนที่เป็นธาตุจะเป็นได้ทั้งอะตอมนะคะ ถ้ามีอะตอมอะตอมเดียวก็เป็นธาตุ ตัวอย่างเช่น อาร์กอน ฮีเลียม ไฮโดรเจนนะคะ โมเลกุลก็ประกอบด้วยอะตอมสองอะตอมขึ้นไปมารวมกันนะคะ อะตอมสองอะตอมรวมกันเป็นโมเลกุล แต่ก็ยังเป็นธาตุอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจนนะคะ ถัดมาสารประกอบจะประกอบด้วยอะตอมสองชนิดที่ต่างกันมารวมกันนะคะ ก็ตัวอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนั่นเองนะคะะเมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าธาตุ อาจจะเป็นทั้ง อะตอมหรือโมเลกุลก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในรูปอะตอมหรือโมเลกุลก็ได้ ส่วนสารประกอบก็จะอยู่ในรูปโมเลกุลเท่านั้นนะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นอกจากแก๊สในอากาศแล้ว การระบุว่าสาร เคมีชนิดอื่นจะอยู่ในรูปอะตอมโมเลกุล และจัดเป็นธาตุหรือสารประกอบจะสามารถพิจารณาได้จากสูตรนะคะ สำหรับ ตัวอย่าง แก๊สไฮโดรเจนนะคะ แก๊สไฮโดรเจนถือว่าเป็นอะไรคะ ถือว่าเป็น เป็นอะตอม ของธาตุสองอะตอมชนิดเดียวกันมารวมกันสองอะตอมขึ้นไปก็เป็นโมเลกุลนะคะธาตุชนิดเดียวกันก็เป็นธาตุนะคะ แก๊สคลอรีน อ่า จริงๆนักเรียน ให้เวลานักเรียนทำในส่วนของ PowerPoint นี้นะคะ แล้วก็ครูก็จะมีเฉลยอยู่ด้านหลัง อ่า คลอรีน ก็ประกอบด้วย ธาตุชนิดเดียวกันนะคะ จัดเป็นธาตุแล้วก็มารวมตัวกันตั้งแต่สองโมเลกุลขึ้นไปก็เป็นโมเลกุลนะคะ ถัดมา ไฮโดรเจนคลอไรด์ เอช ซี แอล นะคะ ไฮโดรเจนคลอไรด์ ประกอบด้วยอะตอมต่างชนิดกันสองอะตอมมารวมกันนะคะ เป็นโมเลกุลแล้วก็เป็นสารประกอบนะคะ ถัดมาโอโซน O ห้อยสามนะคะ มีโมเลกุลที่เหมือนกันมารวมตัวกันสาม อะตอมที่เหมือนกันมารวมตัวกันสามอะตอมนะคะ ถือว่าเป็นโมเลกุลแล้วก็ ธาตุชนิดเดียวกันก็ถือว่าเป็นธาตุนะคะ เอ็น โอ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ อะตอมต่างชนิดกันธาตุต่างชนิดกันมารวมกัน สองอะตอมขึ้นไปก็จัดเป็นโมเลกุลแล้วก็ต่างชนิดกันก็เป็นสารประกอบนะคะคาร์บอนมอนอกไซด์ ธาตุต่างชนิดกัน มารวมตัวกันก็เป็นสารประกอบแล้วก็สองโมเลสองอะตอมขึ้นไปก็เป็นโมเลกุลนะคะ นีออน เอ็น อี นีออนก็เป็นธาตุธาตุเดียวนะคะเป็นอะตอมแล้วก็เป็นธาตุ มีเทน อันสุดท้ายนะคะมีเทน จะเป็น ซี เอช สี่ นะคะ ซี เอช สี่ มีเทน จะเป็น อะตอมของธาตุต่างชนิดกันมารวมตัวกันจะเป็นโมเลกุลแล้วก็เป็นสารประกอบนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ นักเรียนก็ได้รู้องค์ประกอบของอากาศแล้วว่าอากาศประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ องค์ประกอบภายในอากาศมีสูตรทางเคมีว่ายังไงนะคะ แล้วก็สามารถแยกแยะออกมาได้ว่า เป็น อะตอม เป็นโมเลกุล เป็นธาตุหรือว่าเป็นสารประกอบนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ นอกจากนี้ในบทต่อไปเราก็จะมาเรียนลึกว่าภายในอะตอม จะมีอนุภาคอะไรนะนะคะ จะมาเรียนเพิ่มเติมกันในหัวข้ออะตอมในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ